ออยเกียร์แตกน่ากลัวยังไงมาดูกัน เวลาที่ออยเกียร์มันแตกอะน้ำมันเกียร์กับน้ำระบบหม้อน้ำมันจะเข้าไปผสมกัน พอผสมกันเสร็จตัวน้ำมันเกียร์ก็จะมีความชื้นมีน้ำเข้ามาผสมเดี๋ยวมาดูฮะนี่เลย คันนี้ออยแตกดูสีของน้ำมัน เห็นไหมอันนี้คือน้ำมันเกียร์ผสมน้ำ ดูชุดแผงวงจรดูชุดวาล์ว body เป็นน้ำไปหมดเลยฮะ อันนี้ชุดคลัตช์ มีทางเดียวเลยก็คือ overhaul ใหม่ overhaul เกียร์ใหม่หมดเลย แล้วก็ตัวแผงวงจรเนี่ยผมว่าช็อตแน่นอนยังไงก็ต้องเปลี่ยนฮะตัวเพจเกียร์เนี่ยวาล์วก็นี่ฮะอย่างที่เห็นไปหมดแหละฮะชุดผ้าคลัตช์ชุดอะไรพวกนี้พอพอมันโดนน้ำ โดนอะไรแล้วอ่ะคุณสมบัติเขาก็จะหายไปเลยฮะ ถามว่าตัวผ้ามันไหม้ไปไหมก็มีไหม้แหละแต่ว่ามันร่อนซะมากกว่าเพราะว่ามันโดนความชื้นเข้าไปทุกอย่างทั้งหมดเนี้ยต้อง overhaul ใหม่หมดฮะ ต้นเหตุเขาก็คือตัวออยเกียร์ ปลายเหตุเขาคือต้องเสียเงินทำ overhaul เกียร์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเดี๋ยวผมเด้งขึ้นมาให้ดูก็สำหรับท่านไหนที่ใช้รถไม่ว่าจะเป็นเบนซ์หรือ บี เอ็ม นะฮะถ้าไม่เคยมีการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนออยเกียร์ผมแนะนำว่าทุกๆประมาณ หนึ่งแสนโลควรเปลี่ยนดีกว่าต่อให้ไม่รั่วไม่มีอาการอะไรก็แล้วแต่ฮะออยเกียร์เนี่ยสำคัญเปลี่ยนดีกว่าฮะไม่งั้นคุณจะเสียเงินเป็นแสนครับ